ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน พนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปี 2568 ครั้งที่ 1 ไตรมาส 12 ผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้านางพรทิพย์ สุขบัญชาชัย ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ปฏิบัติงานสกร.ระดับตำบลปล้อง ข้าพเจ้ามีผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ DMIS ข้าพเจ้ามีการบันทึกข้อมูลในฐานข้อมูล DMIS อย่างครบถ้วนทุกข้อ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกร.ระดับตำบล ข้าพเจ้ามีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของสกร.ระดับตำบลปล้อง และมีการวิเคราะห์จัดทำแผนให้สอดคล้องกับนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีการนำมาสู่แผนการปฏิบัติและการดำเนินงาน ตามที่กำหนด มีการประเมินสรุปผลรายงานผลจัดทำแผนรายงานใน DMIS อย่างเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และจัดทำ QR Code ให้กับผู้เรียน สามารถได้เรียนทุกที่ทุกเวลา ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มีนักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมด 57 คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 29 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย 28 คน มีผู้เข้าร่วมทดสอบระดับชาติ NET 17 คน แยกระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 9 คน เข้าสอบ 9 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย 8 คน เข้าสอบ 8 คน คิดเป็นร้อยละ 100 นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน 20 ชั่วโมงขึ้นไป และได้รับรางวัลเกียรติบัตรต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลปล้อง มีนักศึกษาจบหลักสูตรขั้นพื้นฐานรวม 4 ภาคเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 9 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค นักศึกษาสกรระดับตำบลปล้องเข้ารับการทดสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ 96.55 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ 85.71 รวมคิดเป็นร้อยละ 91.23 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละผู้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ สกรระดับตำบลปล้อง มีผู้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ มีเกรดเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ 96.55 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ 85.71 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องจำนวน 5 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย จำนวนผู้จบการศึกษาต่อเนื่องที่เข้าร่วมกิจกรรมร้อยละ 100 สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพ พัฒนาตนเองชุมชนและสังคมได้อย่างเหมาะสม โดยยึดหลักการดำเนินชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับกลุ่มเป้าหมาย ผลการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัยมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมเกินกว่าเป้าทุกกิจกรรม คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในแหล่งเรียนรู้ มีจำนวนผู้เข้ารับบริการเกินกว่าเป้าหมายของกิจกรรมโครงการบ้านหนังสือชุมชนคิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ข้าพเจ้าได้รับความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในตำบลปล้องเป็นอย่างดี ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในกิจกรรมต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายตามนโยบายเร่งด่วนได้แก่ อาสาสมัครกาชาดอาสาด้วยใจร่วมฟื้นฟูภัยพิบัติ กิจกรรมอาสาสมัครกาชาดมอบสิ่งของแก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลปล้อง กิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรามหาราช เป็นต้น ผลการดำเนินงาน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงาน Best Practice สกรระดับตำบลปล้อง ได้มีระดับความสำเร็จในการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ตามตัวชี้วัดที่ทางกรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด โดยจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี สกรระดับตำบล การทำรายงานผลการปฏิบัติงานตำบล ผลงานที่เป็นเลิศ การทำตะกร้าหวายเชิงสร้างสรรค์ที่มีเอกลักษณ์ของชุมชนตำบลปล้อง โดยมีวัตถุประสงค์ให้กลุ่มเป้าหมายมีทักษะในการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายขึ้น นำความรู้ที่ได้มาประกอบอาชีพ สร้างรายได้ ตัวชี้วัดที่ 14 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ทำงานอื่น ๆ ได้แก่ งานการเงิน งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ติดตามรายงานผล กรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล สสปชต กิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า วันลูกเสือไทย คณะกรรมการดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปี 2567 เป็นต้น